อ้าวสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องความสุขนะครับ ทุกคน ต้องการความสุข แล้ว เราเคยเข้าใจไหมว่าความสุขเนี่ย มันมีกี่แบบ ลักษณะแบบไหนบ้างนะครับรูปแบบที่1ก็คือความสุขจากการได้มา หมายความว่าความสุขที่ได้จากความสำเร็จ เช่น คุณ ต้องการจะเรียนจบการศึกษาปริญญาโท คุณเรียนจบคุณก็มีความสุข คุณอยากได้รถ คุณได้คุณก็มีความสุข นะครับ แล้ว คุณก็ต้องแสวงหาต่อไปเรื่อยๆ เงื่อนไขของความสุขมันผูกไว้กับความสำเร็จ ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับ และความสุขชนิดเนี้ยคุณก็ต้องไขว่คว้าหามันไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่คุณสำเร็จคุณก็ต้องหาเป้าหมายต่อไป แล้วคุณก็จะมีความสุขได้ 3-4 วัน คุณก็ต้องไปหามันต่อนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูความสุขชนิดที่2 ความสุขชนิดที่2เนี่ยคือความสุขที่เกิดจากมุมมองนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่ามหาวิทยาลัยนะครับฮาร์วาร์ด ได้ทำการศึกษาวิจัยเรื่องของ เหตุผลและสาเหตุของการมีความสุขของมนุษย์ สรุปว่า 97% ของความสุขเกิดจากมุมมองนะครับ มุมมองคืออะไร มุมมองคือสิ่งที่คุณสามารถมองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นความสุขได้ ต่างจากความสุขชนิดแรกนะครับ ที่มันตายตัวว่าคุณจะต้องได้แบบนี้คุณจะมีความสุข ถ้าคุณไม่ได้มันคุณก็จะไม่มีความสุข แต่ความสุขชนิดที่2เนี่ยก็คือความสุขที่เกิดจากคุณสามารถที่จะมองเห็นความสุขในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้นะครับ ความสุขชนิดที่3คืออะไร คือความสุขที่เกิดจาก สภาวะจิตนะครับ เช่นเกิดจากนิพพาน การไร้ตัวตน เกิดจากความว่างนะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงกันในที่นี้ ในโลก ปัจจุบัน และมีความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือทักษะการสื่อสารกับตัวเอง ซึ่ง 97% ของทักษะตัวนี้จะส่งผลให้คุณมีความสุขหรือมีความทุกข์นะครับ ส่วน คนที่ประสบความสำเร็จแล้วหาความสุขไม่ได้นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณแม้แต่ตัวคุณเอง เฮ้ย มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะมีบ้าน มีรถ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับจากสังคม แต่คุณก็ยังหาความสุขไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะอะไร เพราะคุณไม่สามารถหามุมมองของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสร้างความสุขได้ คุณยังติดแน่นกับความสุขที่ไปผูกไว้กับความสำเร็จ ไปผูกไว้กับรูปแบบ ไปผูกไว้กับความ perfect ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนั้น คุณก็จะหาความสุขไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาหาความสุขในชีวิตกันมากขึ้น ด้วยวิธีการสื่อสารกับตัวเอง แล้วเราก็ บอกกับตัวเองว่า มันเกิดขึ้นอะไรกับเรา เมื่อคุณมีทักษะในการสื่อสารกับตัวเอง คุณก็จะมีความสุขได้ในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตนะครับ ขอให้โชคดีในการหาความสุขจากการสื่อสารกับตัวเอง สวัสดีครับ